ตอนที่ ยี่สิบห้า ดราวซี่ สลอธ ในป่ามรณะอันมืดมิด ไม่ใช่เพียงมอนสเตอร์ตรงหน้าเท่านั้นที่น่าหวาดกลัว บางครั้งศัตรูที่แท้จริง อาจเป็นเงาที่ซ่อนอยู่ในความมืด พร้อมจู่โจมจากด้านหลังเสมอ คำพูดของชีเฟิงทำให้สมาชิกคนอื่นๆสับสน แค่เสียงคำราม จะมีอะไรต้องสนใจขนาดนั้น สมาชิกปาร์ตี้คนหนึ่งพึมพำ ชีเฟิงเห็นสีหน้าดูถูกของทุกคน ก็เอ่ยด้วยน้ำเสียงจริงจัง ตั้งใจฟังให้ดี เสียงคำรามแห่งนรกไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด อีกเดี๋ยวต้องเดินตามที่ข้าบอกอย่างเคร่งครัด ใครพลาดแม้แต่นิดเดียว อย่าโทษว่าข้าจะเตะออกจากปาร์ตี้ทันที น้ำเสียงแข็งกร้าวของเขาทำให้ทุกคนรีบตั้งใจขึ้นมาในทันที ไม่มีใครอยากถูกไล่ออก อีกเดี๋ยวโคล่ากับข้าจะเดินนำหน้า โลลี่สโน เจ้าจะอยู่ตรงกลางคอยปกป้องโอราเคิล แบล็กกี้ เจ้ากับซัมมอนเนอร์ปิดท้าย จำไว้ ห้ามแตกแถว ไม่ว่ามีอะไรเกิดขึ้นก็ตาม และห้ามใครเปิดฉากโจมตี จนกว่าข้าจะสั่ง พอเข้าใจไหม ชีเฟิงอธิบาย เหตุผลที่เขาให้โคล่าซึ่งเป็น Guardian Knight เดินนำหน้า เพราะโคล่าทุ่มแต้มอิสระทั้งหมดไปที่ความอึด Endurance ทำให้ เอช พี ของเขาสูงถึง สามร้อยสิบ จุด สามารถทนโจมตีได้นานพอจะช่วยแบ่งเบาภาระของชีเฟิงได้ ดันเจียนใน God's Domain แตกต่างจากเกม วี อาร์ อื่น ๆ มันมีอิสระสูง พื้นที่กว้างใหญ่ บางครั้งปาร์ตี้อาจวนเป็นชั่วโมงโดยไม่เจอบอสสักตัว แม้แต่ป่ามรณะเอง แม้มีกว้างเท่าแต่ก็ง่ายที่หลงทาง และถ้าใครหลงทาง ชีเฟิงคิดในใจเพียงแฮะ เพราะความน่ากลัวที่แท้จริงของป่ามรณะคือ ผู้เล่นที่เดินผิดเส้นทาง มักจะตายอย่างลึกลับไปทีละคน แม้ไม่เห็นเงามอนสเตอร์สักตัว บางทีถ้ามีโชคพอเจอมอนสเตอร์ กลับกลายเป็นถูกล้างปาร์ตี้ทั้งหมด ในชีวิตก่อนของเขา ผู้เล่นมากมายตายซ้ำแล้วซ้ำเล่าในป่าแห่งนี้ โดยไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้น จนกระทั่งกิลด์ใหญ่ๆต้องยอมสละผู้เล่นเป็นร้อย เพื่อเปิดเส้นทาง จึงค่อยค้นพบความจริง ทั้งป่ามีเส้นทางถึง สามสิบหก ทาง แต่มีเพียง สาม ทางเท่านั้นที่นำไปสู่บอสแรก วิลลี่ ใน สาม เส้นทางนั้นยังมี สอง เส้นที่อันตรายถึงตาย ส่วนเส้นที่เหลือมีมอนสเตอร์น้อยที่สุด แต่ก็ต้องใช้เลือดและชีวิตของผู้เล่นนับไม่ถ้วนแลกมา เมื่อชีเฟิงนำทุกๆคนก้าวเข้าสู่ป่า พวกเขาพบว่ามีเส้นทางมากมายแตกแขนงออกไป ไม่มีใครรู้ว่าเส้นไหนคือทางที่ถูก แต่ชีเฟิงกลับเลือกเดินอย่างไม่ลังเล ทุกคนจึงรีบตามไปโดยไม่กล้าละสายตาจากรอบข้าง หลังจากเดินได้ราว ห้า นาที พวกเขาทุกพบศัตรูตัวแรก ทุกคนต่างตึงเครียดขึ้นมาในทันที อย่าผลีผลาม ฟังคำสั่งข้าเท่านั้น ชีเฟิงตะโกนสั่ง เบื้องหน้าคือมอนสเตอร์ Elite Level สอง กระต่ายราตรี แต่เพราะเป็นในดันเจียนโหมดนรก มันถูกเสริมพลังจนสถิติทั้งหมดสูงขึ้นมหาศาล โดยเฉพาะ เอช พี ที่มากถึง เจ็ดร้อย จุด สามารถทนโจมตีได้นานพอ จะช่วยแบ่งเบาภาระของชีเฟิงได้ โคล่าเต้าล่อมันมา โอราเคิลคอย heal ส่วนที่เหลือห้ามโจมตีจนกว่าข้าจะสั่ง ชีเฟิงออกคำสั่งรวดเร็ว โคล่ากลืนน้ำลายดังอึกก่อนจะค่อยๆเดินเข้าไปในระยะของกระต่ายราตรี ทั้งปาร์ตี้แทบกลั้นลมหายใจ แม้จะเป็นมอน elite level สอง แต่ที่นี่คือโหมดนรก ทันทีที่มันเห็นโคล่า มันพุ่งเข้ามาอย่างรวดเร็ว โคล่าล่อมันได้สำเร็จและไม่ตื่นตระหนก เขาถอยกลับยกโล่ป้องกัน แต่แรงโจมตีของมันยังน่ากลัว แม้ป้องกันเต็มที่แต่แต่ละทีที่ฟาดลงมา ก็สร้างความเสียหายถึง สี่สิบสอง damage ภายในเวลาไม่นาน เอช พี ของโคล่าลดลงไปหนึ่งในสาม โอราเคิลชื่อดราวซี่สลอตรีบไล่ heal ทันทีที่โคล่าเข้ามาในระยะ แต่การ heal แต่ละครั้งฟื้นได้เพียง ยี่สิบสี่ เอช พี ไม่เพียงพอจะรักษาเสถียรภาพของโคล่าได้เลย พี่เฟิง จะไม่ให้โจมตีจริงๆเหรอ โคล่าจะเลือดหมดแล้วนะ แบล็กกี้เอ่ยเสียงร้อนรน ในใจเขาคิดว่าการเลือกโอราเคิลเข้าปาร์ตี้เป็นความผิดพลาด เพราะพลังฟื้นฟูของโอราเคิลต่ำที่สุดในบรรดาสาย heal แต่เมื่อชีเฟิงเลือกแล้ว เขาก็ได้แต่กัดฟันยอมรับ รอก่อน ชีเฟิงตอบหนักแน่น เวลาผ่านไป โคล่าใช้โล่บล็อกการโจมตีซ้ำแล้วซ้ำเล่า เอช พี ของเขาลดลงเหลือเพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แต่ชีเฟิงยังคงไม่สั่งโจมตี เมื่อทุกคนคิดว่าชีเฟิงจะปล่อยให้โคล่าตาย ทันใดนั้นลูกธนูสายหนึ่ง ก็พุ่งทะลุป่ามืดเข้ามาอย่างแม่นยำ เสียบเข้ากลางอกของดราวซี่สลอตโอราคูของปาร์ตี้ ค่าเสียหายมหาศาล ลบ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ปรากฏขึ้น สลอตใช้ skill Life Payment เอาความเสียหายที่เจ้าได้รับไป heal โคล่า แบล็กกี้ทวงกระต่ายราตรีไว้ให้โคล่าฟื้น โลลี่มากับข้า ส่วนที่เหลือโจมตีกระต่ายราตรี ชีเฟิงสั่งเสียงเฉียบขาด ทันทีที่ออกคำสั่งชีเฟิงพุ่งหายเข้าไปในป่า ในความมืด ชีเฟิงมองเห็นเงาดำเคลื่อนไหวว่องไว ที่เพิ่งยิงธนูใส่โอราเคิลนั้นเขาแขนเสียงเครื่อเย็นชา คิดจะหนีงั้นหรือ Wind Blade ร่างของชีเฟิงพุ่งแหลมคมราวกับภาพเงาไล่ตาม ก่อนจะตวัดดาบฟันสามครั้งปิดเส้นทางหนีของเงานั้น เมื่อถูกบีบเงาดำจึงหันกลับมา ควงมีดคู่ขึ้นมาป้องกันการโจมตี เสียงโลหะปะทะกันดังแคร้งแคร้งแคร้งด้วยพลังของดาบ Abyssal Blade ทำให้พลังโจมตีของชีเฟิงรุนแรงเกินคาด ทุกฟันบังคับให้เงาดำถอยหลังไปสามก้าวและแต่ละก้าวที่ถอยก็มีค่าเสียหายสิบกว่าลอยขึ้นมา สุดท้ายภายใต้แสงจันทร์เงานั้นเผยร่างออกมา เรนเจอร์ราตรี elite พิเศษ เลเวล สอง เอช พี หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบแปดทับหนึ่งพันห้าร้อย ทันทีที่ร่างถูกเผย ชีเฟิงก็ใช้ skill Abyssal Bind โซ่ดามเก้าเส้นพุ่งมัดเรนเจอร์ราตรีตรึงไว้ ลดพลังป้องกันลง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ Thundering Fat Chop ค่า damage ลบ แปดสิบเอ็ด ลบ หนึ่งร้อยสิบเก้า ลบ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ปรากฏขึ้นต่อเนื่อง เพียงพริบตาเดียว เอช พี มันหายไปเกือบหนึ่งใน สี่ ถูกตรึงไว้ สาม วินาทีเต็ม เรนเจอร์ราตรีทำได้เพียงยืนรับการฟาดฟันอย่างต่อเนื่อง ร่างกายพรุนไปด้วยบาดแผล เมื่อหลุดออกมา เอช พี เหลือไม่ถึง เจ็ดร้อย จุด เจ้ามนุษย์ชั้นเลว เรนเจอร์ราตรีคำราม กวัดแกว่งมีดคู่โจมตีรวดเร็วราวกับพายุ แต่แล้วโลลี่สโนก็ตามมาทัน เขาพุ่งชนใส่ด้วย skill charge ทำให้เรนเจอร์ราตรีมึนงงทันที ชีเฟืองไม่รอช้าเงื้อดาบฟันฉับลงคอ ในขณะที่โลลี่สโนฟันขวานใส่พร้อมกัน เมื่อมันฟื้นคืนสติ เอช พี เหลือเพียงเสี้ยวเดียว มันสะบัดมีดฟันใส่โลลี่สโนกระแทกเขากระเด็นไปพร้อมค่า damage ลบหกสิบสี่ ก่อนจะหันกลับมาฟันใส่คอชีเฟิง แคร้งชีเฟิงยกดาบขึ้นปัดอย่างเฉียบพลัน ใช้ skill parry ต้านรับแรง จากนั้นกลับตัวฉวยโอกาสจับคู่ต่อสู้เหวี่ยงกระแทก ก่อนจะตามด้วยคมดาบต่อเนื่องฟาดจนร่างของเรนเจอร์ราตรีร่วงลงสิ้นใจ บนพื้นมีไอเทมสองชิ้นตกอยู่ ชีเฟิงหยิบเก็บอย่างไม่รีรอ แล้วรีบวิ่งกลับไปช่วยโคล่าและคนอื่นๆต่อ ด้านโลลี่ซันโฮที่ยังนอนอยู่เขามองภาพการเคลื่อนไหวอันคล่องแคล่วว่องไวของชีเฟิงด้วยความตะลึงใจ หัวใจของเขาเต็มไปด้วยความสั่นสะเทือน นี่มันยังมีวิธีสู้กับ monster แบบนี้ด้วยนั้นเหรอ โลลี่สโนพึมพำมองตามแผ่นหลังของชีเฟิงที่หายลับไป ในป่ามืดที่เต็มไปด้วยเงาลวง ชีเฟิงฉายแววของนักรบที่แท้จริง การต่อสู้กับเรนเจอร์ราตรีไม่ได้เพียงแค่ปกป้องปาร์ตี้ แต่ยังตอกย้ำให้ทุกคนรู้ว่า ในเส้นทางนรกนี้มีเพียงผู้นำที่แท้จริงเท่านั้นที่จะพาให้รอดชีวิตได้